กองทุนเปิดบัวหลวงยั่งยืน ลงทุนในธุรกิจทั่วโลกที่ให้โลกยืนอย่างมั่นคง เพราะลงทุนในธุรกิจที่เป็นบวกกับสิ่งแวดล้อม และธุรกิจส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด และมีประสิทธิภาพ
ที่สองค่ะพี่โทษเมื่อกี้มีการพูดถึงเรื่องการขนส่งว่า
อืม
รถยนต์ที่เราใช้เนี่ยมันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเยอะ แล้ว Paris Agreement เขาก็บอกแล้วว่าอย่าปล่อยให้โลกร้อนเกิน หนึ่งจุดห้า ถึง สอง องศาเลยที่พี่วบี้พูดถึงใช่ไหมคะ มันอาจจะเกิดภัยพิบัติธรรมชาติอะไรเยอะแยะ ทีนี้ทางแก้ก็คือแน่นอนรถยนต์ อี วี ทุกคนเห็นพ้องต้องกันนะคะทำไมรถยนต์ อี วี ถึงกลายเป็นการลงทุนที่โอกาสลงทุนมหาศาลได้นะคะหนึ่งก็คือเพราะว่ายอดขายรถยนต์ อี วี เนี่ยเขาบอกว่าจะเพิ่ม สิบแปด เท่าในอีก สิบ ปีข้างหน้านะ เราจะหาการลงทุนอะไรที่ double เพิ่มขึ้นถึง สอง เท่าในทุกๆปีนะ มันไม่มีอีกแล้วนะคะ เอ็มว่ารถยนต์ อี วี นี่แหละ แล้วก็เขาบอกว่ารถยนต์โดยสารทั้งหมดที่เราใช้นะคะ ไม่ว่าจะขนส่งแบบไหนก็ว่าเขาบอกว่าจะพยายามเปลี่ยนเป็นรถยนต์ อี วี ให้ได้ภายในแปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยนะคะ ทีนี้เนี่ยอะไรที่จะทำให้คนน่ะหันมาใช้รถ อี วี ก็ไม่มีเหตุผลอะไรนอกจากราคาถูกลงใช่ไหมคะ อย่างที่เมื่อกี้พี่เขากล่าวไปแล้วว่าแบตเตอรี่เนี่ยถูกลงนะ ถูกลง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ สิบ ปีที่แล้วนะคะ แล้วยังสามารถทำราคาถูกลงได้เรื่อยๆ อันที่สองก็คือประเทศต่างๆเริ่มแบนแล้วใช่ไหมคะ สวีเดนเนเธอร์แลนด์บอกว่าปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ให้ขายแล้ว สองพันยี่สิบห้า มันแค่ สาม ปีเองนะคะ แล้วก็อังกฤษบอกว่า สองพันยี่สิบห้า บอกไม่ให้ขายแล้วนะ รถยนต์สันดาปนะคะ ทีนี้เนี่ยพอทุกประเทศเขาเห็นตรงกันอย่างเงี้ย เจ้าใหญ่ เจ้าใหม่ เจ้าเก่า ไม่ว่าจะเป็น Toyota เอ่อ Honda Tesla บี วาย ดี เสี่ยวเผิงก็ต้องปรับตัวทุกคนเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเอ็มมองว่านโยบายมันเปลี่ยน อุตสาหกรรมเปลี่ยน โลกก็เปลี่ยนนะ เงินก็เปลี่ยนทิศทางมาลงทุนในอุตสาหกรรมนี้อย่างมหาศาลนะคะ
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่แค่รถยนต์ อี วี ที่เราสามารถลงทุนได้นะ มันยังเป็น supply chain ทั้งก้อนเลยค่ะพี่โทษ ไม่ว่าจะเป็นพวกบริษัทผลิตแบตเตอรี่
อืม
บริษัทผลิตชิป เซมิคอนดักเตอร์ ซอฟต์แวร์ ทำรถยนต์ไร้คนขับ บริษัท simulation จำลองการขับรถ เอ็มมองทั้งยวงเนี่ยก็คือโอกาสของการลงทุนเรื่อง อี วี นะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยรถยนต์ อี วี แน่แน่นอนเราก็รู้ว่าอเมริกาหรือว่ายุโรปเนี่ยเขายังเป็นเจ้าตลาดอยู่นะคะ แต่วันนี้เอ็มขอยกตัวอย่างบริษัทรถ อี วี น้องใหม่มาแรงค่ะ มาชนตรงๆ Tesla เลยค่ะ เนี่ยเป็นบริษัทที่กองทุน B-SIP ถือด้วยนะคะ บริษัทเนี่ยชื่อเสี่ยวเผิง นะคะ
อืม
ชื่อได้ว่าเป็น เทสลาเมืองจีนเลยค่ะ เขาเน้นตลาดกลางแล้วก็ระดับสูงนะคะ ใครบอกว่าเทคโนโลยีจีนตามหลังอเมริกาอยู่ ต้องลองมาดูเสี่ยวเผิงค่ะ เพราะว่า ซีอี
อืม
โอ คุณเสี่ยวเผิงนะ ชื่อชื่อเขาเลยนะคะ เป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งมาก เขาบอกว่าเคยสร้างโปรแกรมแล้วขายให้อาลีบาบา ได้เงินมา สี่พัน ล้านเหรียญ เอามาลงทุนต่อเนี่ยนะคะ เขาบอกรถเขาเนี่ยวิ่งได้ไกลกว่าเทสลา คือเรียกได้ว่าเอามาชนตรงๆเลยนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยเปิดตัวมาขายคันละล้านกว่าๆนะคะ ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ เจ็ดร้อย กิโลเมตรนะคะเอ่อเสี่ยวเผิงเนี่ยเอาวิศวกรมาจาก
โอ้
Apple มาจาก Tesla ด้วยนะคะ แล้วด้วยความที่คุณเสี่ยวเผิงเนี่ยท่าน ซี อี โอ เนี่ยท่านเป็นวิศวกรด้วยใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่าเขาเอาเทคโนโลยี ไฟว์ จี เอ ไอ มาใช้อะไรเงี้ยนะคะ ก็รถยนต์คันนี้เป็น autonomous driving ก็คือสามารถขับขี่ได้เองด้วยนะคะ ใช้แบตเตอรี่ของ CATL นะคะ
อืม
ผู้ผลิตแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
อืม
ชาร์จ สามสิบ นาที ชาร์จแค่ สามสิบ นาที ชาร์จได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเต็มถังแล้วนะคะ ใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ เห็นอย่างนี้ B-SIP ก็ไม่พลาดที่จะเข้าไปลงทุนนะคะ ราคา ที่เปิดตั้งแต่ ไอ พี โอ เนี่ยราคาขึ้นมา สาม เด้งเลย เรียกได้ว่าอันนี้ green แล้วก็ great แน่นอนค่ะพี่ทศ
อืมโอ้เซอร์ไพรส์ครับ ต้องรอบริษัทที่สามแล้วล่ะอืม
พอดีอยากที่จะเอามาเพราะว่าเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่หลายๆคนเนี่ยไม่ไม่ได้คิดว่า ว่าจะมีโอกาสได้ช่วยโลกร้อนได้นะคะบริษัท
อ่า
เอ่อเป็นบริษัทที่ชื่อ Ansys ค่ะ คือปกติเนี่ยเวลาที่ Airbus หรือ Boeing หรือว่ารถยนต์เนี่ยพี่ทศเขาจะผลิตอะไรขึ้นมาเนี่ยค่ะ เขาต้องออกแบบจำลองแล้วก็ทำ
อืม
simulation หลายๆ ครั้งใช่ไหมคะ
ครับ
ก่อนที่จะไปผลิตจริง ทีเนี้ยสมมติว่ารถยนต์เนี่ยเขาอาจจะต้องผลิตขึ้นมาเป็นร้อยแบบ แล้วก็เอาไป ลองทำ simulation ในสถานการณ์จริงอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็สร้างทั้งของเสียแล้วก็ทรัพยากรใช่ไหมคะ ทีเนี้ยถ้าใช้ Ansys เหมือนที่เห็นในรูปเนี่ยจะเข้ามาแก้ปัญหานี้นะคะ เพราะว่า Ansys เนี่ยเขาเป็นบริษัทรับทำการจำลองผลในคอมพิวเตอร์ ก็คือว่าบริษัท Airbus เนี่ยอาจจะไม่ต้องสร้างเครื่องบินมาสามลำเพื่อทดลอง อาจจะสร้างขึ้นมาแค่ลำเดียว แล้วก็เข้าไปใช้ซอฟต์แวร์ของ Ansys เนี่ยก็มันเป็นการเป็นการลดของเสียด้วยนะคะ เป็นการลดของเสียไม่ก่อให้เกิดการสิ้นเปลืองในทรัพยากรธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของบริษัท tech ที่ surprisingly นะ เอ็มก็แบบนั่งแปลกใจว่าเออมันช่วยลดการใช้ทรัพยากรได้เหมือนกันนะคะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้โอ้ไดซันก็ก็จะใช้ของเขาด้วย
ไดซันก็เป็นลูกค้าของเขาค่ะ แทนที่ไดซันเครื่องผลิตที่เป่าผมเนี่ยแทนที่ต้องผลิต
ครับครับ
ไปร้อยร้อยแบบก็ใช้
อืมอืม
Ansys ในการจำลองผลก็ได้ค่ะ
เอา
ก็ไม่มี
โอ้
ค่ะ
โอ้ใช่ไม่งั้นก็ต้องสูญเสียนะผลิตออกมาเสร็จใช้ไม่ได้โยนทิ้งใช้ไม่ได้โยนทิ้งนะ
กองทุนเปิดบัวหลวงยั่งยืน ลงทุนในธุรกิจทั่วโลกที่ให้โลกยืนอย่างมั่นคง เพราะลงทุนในธุรกิจที่เป็นบวกกับสิ่งแวดล้อม และธุรกิจส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด และมีประสิทธิภาพ